สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูพระเครื่อง วันนี้ทางรายการจะพาไปกราบไหว้พญานาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งวังคำชะโนดมีนามว่าพญานาคราชศรีสุทโธ ก่อนเข้ารับชมรับฟังทั้งหมดของทางรายการในวันนี้ขอเชิญร่วมกราบไหว้ขออนุญาตพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา กับทางรายการปูพระเครื่องครับ
ครับผมก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ปูพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามา ไหว้นะครับกับไหว้ขอพรนะครับ พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ กับแม่ย่าศรีปทุมนะครับ ผมวันนี้นะครับก็มีอยู่ที่ร้านนะครับ ผมเดี๋ยววันนี้มากราบไหว้กัน แล้วเดี๋ยวผมจะ พูดถึงเรื่องราวประวัติของพ่อปู่กับแม่ย่านะครับ สายพญานาคที่ผมรักนะครับ และศรัทธานะครับ ผมยังไงติดตามครับนี่เดี๋ยวจุดธูปก่อน ครับผมแล้ววันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอนะครับ เรื่องราวของพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมนะครับ ผมปูพระเครื่องนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ของ องค์พญานาคนะครับ ผมก็เลยมากราบขออนุญาตก่อนนะครับ ผมแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามนะครับในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องราวพูดคุยกันนะ วันนี้ในสไตล์ปูพระเครื่องครับ
พญานาคราชนะครับผู้เป็นใหญ่ แบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ๆนะครับดังนี้ คือ หนึ่ง ตระกูลวิรุณปักษ์ก็เป็นกายสีทอง สอง ตระกูลเอราปถะจะเป็นสีเขียว สาม ตระกูลฉัตรพยาปุตตะจะเป็นสีรุ้ง สี่ ตระกูลกันหาโคตมะจะเป็นสีดำ พ่อปู่พญานาคศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมาอยู่ในตระกูลเอราปถะ รูปกายจะเป็นสีเขียว พ่อปู่นาคาศรีสุทโธและแม่ย่า นาคีศรีปทุมมาเป็นพญานาคราชผู้เป็นใหญ่อยู่ในฝั่งประเทศไทย และเป็นพญานาคราชขององค์อินทราธิราชเจ้าหรือพระอินทร์นั่นเองนะครับ มีวังนาคินอยู่ที่คำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรราชธานีมีพระวรกายสีเขียวมรกตมีเศียรสีทอง และพ่อปู่ศรีสุทโธสามารถแผ่พระเศียรได้ถึงเก้าพระเศียรแม่ย่าศรีปทุมมาสามารถแผ่พระเศียรได้ห้าพระเศียร และเป็นที่เคารพรักศรัทธาของผู้คนจำนวนมากมายที่เดินทางหลั่งไหลไปยังที่อำเภอคำชะโนด ทั้งคำชะโนดหนึ่งและคำชะโนดสอง ตั้งนะโมสามจบนะครับ จากนั้นว่าตามนะครับ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ จากนั้นรวบรวมจิตอธิษฐานขอพร พ่อปู่พญานาคราชศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมา ได้ตามคำอธิษฐานนะครับ ขอบารมีพ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมาคุ้มครอง เฮงเฮงรวยรวยครับ